สวัสดีพี่น้อง FC ผู้ถาเบิงมีผู้ถารอคอยเบิงบ่ น้อเลขรัฐบาลชุดของพญานาคเด้อพี่น้อง งวดวันที่1ก็มีสองชุดหนึ่งชุดสองเนาะ ผู้ใดว่าเอาลงไป ชุดแรก หลุดบ่เข้าพี่น้องมี ชุดแรกของวันที่1มิถุนายนเด้อ ชุดสามตัวมาตัว จับคู่นั่นละ มีจับคู่สอสามตัว อยู่ในวงเหลี่ยมมันมีสองมีสามมีห้า จับคู่52 58 23 36เลขสามตัวก็052 058ก็หลุดนะพี่น้องว่าเขารอบ ชุดแรก อันนี้กับบนรางคือกันมันเป็นมีสองชุดที่ลงเอาลงสองชุดพี่น้องมีสี่ชุด สองชุดก็สิเอาลง บานี้กะชุดที่สองก็มี สามตัวมาตัว มีสามมีศูนย์มีเก้า จับคู่ให้ ว่ามันตัวแตกพี่น้องเป็นอยู่สามตัวมาตัวแต่ว่าตัววิ่งลูด ตัววิ่ง เขาอยู่ได้พี่น้องเด้อ แต่ว่าอันชุดแรกว่ามีตัววิ่งชุดสองเขาชุดสองวิ่ง สามตัวมาตัวก็มี309วิ่งศูนย์วิ่งสองลูด ถ้าเขาลูดเขาวิ่งกะ ลูดติดศูนย์เนาะ สามตัวมาตัวสามตัวจับในเหลี่ยมมัน309เขา09ตรงๆพี่น้อง เขาไปแล้วนั่นอยู่ในเหลี่ยมในสามเหลี่ยม ประจับคู่ออกมา มี02 03 06 93 96 98ก็แม่น สามตัวก็มี903 902 906ได้แต่สามตัวเนาะพี่น้องเนาะได้ตั้งแต่ชุด ในเหลี่ยมสามในกรอบเหลี่ยมสามตัวได้09วิ่งลูดสองลูดศูนย์ก็ได้ลูดสอง ได้ลูดสอง แปลว่าชุดสองเขาเนาะพี่น้องเนาะชุดสอง วิ่งลูดติดลูด เขาลูด วันนี้ก็มาเบิ่งของวันที่16แล้วพี่น้องวันนี้แล้วมัน มีตัวใดแน่ของวันที่16ของวันที่16มาแล้วมาแล้ว ออกอากาศแล้วของวันที่16ไผมักกะจัดไผขัดกะพานเด้อพี่น้องเด้อมีผู้ เอามันจากร้านสาวร้านสาวให้มา พญานาค เอาชุดหนึ่งพี่น้อง ชุดที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่ง ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่ง บนราง ของบนรางเด้อพี่น้องเด้อบนรางคือกันเด้อ บนและกลาง จับคู่ จับคู่ได้มีจับคู่เลยมัน เจ้าจับคู่มาเลย มีบ่หลายคู่นี่พี่น้องมีอยู่หาคู่ ให้วิ่งพร้อมไหมวิ่งแน่ มีหาคู่วิ่งอีกคู่หนึ่งก็เป็นหกคู่ นี่เลขสามตัวนำ วิ่ง จับคู่เลขจับคู่ บ่แมนตัวนี้บ่แมน อ้าย หลงใจจังได๋อยู่ใกล้ๆนึงก็ได้ จับคู่ 61 61 61 68 68 68 68 69 69 69แล้วก็1 18 18 19 19 18 19วิ่งเอาวิ่งกันพี่น้องวิ่งกัน วิ่ง 61 61วิ่ง สามตัวมีสองหางพี่น้อง สามตัว ไว้นี่นะเนาะ มีอยู่สองหาง มีหนึ่ง มีสามหาง มีสามหาง มี1 168 168 169 69 169 กับ 761 761 สามหางพี่น้องเลขสามตัวก็มีสามหาง เบิ่งสองสูตรกันจัง มาตัดทีเดียวนะพี่น้องเนาะ จังมาตัดกลมตัดเด่นนี่กันเนาะ เอาสองสูตรลงนำกันไปเลยสูตรหนึ่งสูตรสองไปเลยคือคัมภีร์นี่ไหม มีหนึ่งมีสองคือกันไปเลยไหม มันจังเบิ่งง่าย จังบ่สับสน สูตรหนึ่งนี่ อันนี้สูตรชุดหนึ่ง อันนี้ชุดสอง ชุดสอง ชุดสองก็สิมีเลข วิ่งในสามเหลี่ยมเลยสามตัวมาตัวเด้อบ่มีวิ่งคู่บ่มีวิ่งสองตัวคือจัง เลขชุดแรกนี่พี่น้อง ชุดสองชุดสอง ชุดสอง ชุดที่สอง ชุดสองบนล่าง บนล่างคือกัน โอ้ย ว่ามักจะสิเขียนผิดอยู่เลยเว้ย บนล่าง แต่ว่าชุดนี้บ่มีสามตัวเลยพี่น้องเลย ชุดนี้บ่ออกสามตัวมา บนล่าง หลานสาวส่งมาจังได้ก็เอาจังสันละเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งมันสิเป็นเลขสามตัวมาตัวคือกันกับชุดก้อนนั่นล่ะ มันสิเป็นแบบนี้ บนล่างเอา เลขสามตัวมาตัวเด้อ สามตัวมาตัว วิ่งนี่ล่ะนี่แบบวิ่งนะพี่น้อง วิ่งสามตัวมาตัวเลย แบบวิ่ง สามตัวมาตัว จังจับคู่ให้เห็นเนาะ จับมาแบบนี้ สามตัวมาตัว นี่ แต่มันเห็นมีมาสามตัวมันมีมาแบบไหนวะ วิ่งเอาสองตัวนี่แหละพี่น้องเอาในนี่แล้วเนาะสองตัว เอาสองตัวตัวที่สามเบาเอาวิ่งสองตัว วิ่งสองวิ่งเจ็ดพี่น้อง เอาสีแดงเขียนเลย สองกับเจ็ด มีสองตัว สองกับเจ็ดวิ่ง สองวิ่งเจ็ด นี่เอาสีแดงแดงใส่ไปเลย วิ่ง มาจับคู่มี อยู่หกคู่เลยพี่น้องเด้อ จับคู่มีอยู่หกคู่ เลขสามตัวมีอยู่สุดหนึ่ง เอาวิ่งจังสิละวิ่งในเหลี่ยมไปเลยเอาวิ่งในเหลี่ยมไป ให้มันงามๆเนาะงามๆนี่สวยๆ นั่นเขียนมาจังสีเลย ผู้ส่งมากก็ได้ ส่งมาแบบนี้ ลักษณะนี้ละ นี่วิ่งสองวิ่งเจ็ดเนี่ยเอาสีน้ำเงินขีดไว้ สองกับเจ็ดพี่น้อง จับคู่ วิ่งสองกับเจ็ดมาจับคู่เจ็ด จับคู่ 2 0 2 0 2 7 2 7 2 9 2 9 29 70 70 เลขหลานสาวส่งมาได้พี่น้องเด้อเอาตามหลานสาวนั่นล่ะ ส่งสุดก็มาอย่างสี่ ได้จากหลานสาวมา78 78 79 79 สามตัว มีสามตัวมาหางหนึ่ง สามตัวมีมาหางเดียว 9 70มีสามตัว สามตัวมี อันนี้ บ่มีเขาบอกกลมเขา ตัวเด่นเขาส่งมา ตัวกลมเด่น เอาแต่ทั้งล่างไปก่อนละอันนี้ก็กลมเด่น กลมเด่นสามตัว หลานสาวส่งมาปู่ขุนจัดไปเนาะพี่น้องนะจัดให้ ลงเบอร์นั่นก็น่าที่มีผู้อยากส่งมาให้ออกอากาศอีก063 0 9 1 1 7 7 7 7 7 7 5 8 5 8ปู่ขุน ปู่ขุน มากันนอนหลัดทางเลย สิงอย่าเข้ามาเด้สิง สิมาสกัดตาน้องบ่ได้เด้ มาสกัดตาน้องบ่เอาบ่เอา นี่กลมเด่น 70 อันนี้มีสองกลมพี่น้อง สองกลม 20 70 คุ้มบนกะ คุ้มบนเอาลงมาก่อน เอาคุ้มบนลงมาก่อนเนาะ เพราะท่านได้ขีดอันนี้ วิ่ง 6 วิ่ง 1 กลมเด่น กลมเด่น 61 61 กลมเด่นสะ 761 กลมเด่น 761 อันนี้ก็มีแต่ตกกันตัวรองล่ะพี่น้อง มีให้กลมเดียว สุดแรก สุดสองให้สองกลมนะพี่น้องเด้อ ให้ 20 กับ 70 ก็มี อันนี้คือของวันที่ 16 เด้อพี่น้องเด้อ เลขพญานาคสุดหนึ่งสุดสอง พี่น้องผู้ใดกะ เที่ยวที่แรกกะ เที่ยววันที่ 1 กะบ่ผ่านดอกพี่น้อง ผ่านแต่วิ่งที่สุดสอง อันนี้เที่ยวที่สองของวันที่ 16 นี่ ของวันที่ 1 บ่ผ่าน ผ่านรูด ผ่านศูนย์วิ่งรูดนะพี่น้องเนาะ อันนี้ของวันที่ 16 วันนี้ชุดหนึ่งชุดสอง ชุดที่แรกกะ จับคู่วันที่ 16 มิถุนายน ชุดหนึ่งบนล่าง จับคู่ 61 68 69 18 19 ห้าคู่พี่น้อง วิ่ง 61 รูด 6 รูด 1 เริ่มเขียนรูดไว้ เริ่มเขียนรูด เริ่มเขียนรูด โอ้ยเนาะ อันนี้ก็รูดคือกัน รูด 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 6 รูด 1 จับคู่นะ บอกกลับขึ้นไปบอกใหม่ วันที่ 16 มิถุนายน ชุดแรก จับคู่ 61 68 69 18 19 สามตัวมี 168 169 761 กลมเด่น 761 ชุดที่สอง วิ่งบนล่าง 2 กับ 7 รูด จับคู่ 202 729 70 78 79มีสองกลมพี่น้อง เด่นสองกลม 20 70สามตัวมีหาง มีชุดเดียวหางเดียว970กลมเด่นเน้นล้านฟันล้านเลข970ชุดบนก็761กับฟันล้านคือกัน61ฟันล้าน บนอยู่กลุ่มบน กลุ่มล่าง70ฟันล้าน20เป็นตัวรองเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจเด้อ แต่ว่ากลมอยู่แห่งรถเป็นตัวรองอยู่ เป็นตัวรองจาก70เมื่อนี้ก็ให้ FC ผู้เขามาเบิ่งผู้ติดตามเนาะ เลขของรัฐบาลวันที่16มิถุนายน ให้โชคดีกันทุกคู่ทุกคนเด้อลำลำรวยๆกัน ให้ถือหวยรวยเบอร์กันเด้อเฝ้าไปหาลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ก็ให้เป็นแนวทางในการ หาจับจ่ายลอตเตอรี่ ไปเบิ่งเฝ้าไปหากัน คือสิหลงเหลืออยู่ดอกนะพี่น้องคือสิบ่ทันหมดดอก ให้วันที่16 FC ทุกคู่ทุกคนของ ช่อง16พารวย Channel กับช่องตาขุนพารวย หรือช่องของปู่ขุนนี่ โศกๆมันๆกันทุกคู่ทุกคนเด้อพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดี